กินนะครับ บางคนก็อาจจะกินหรือไม่กินนะครับทีนี้
มันต้องมีเขียนมา
บางทีเนี่ยพฤติกรรมการกินเราไม่กินข้าวตอนเช้า
มีแต่ว่ามันจะมี
มันก็จะส่งผลในเรื่องของเป็นไงสุขภาพเราเป็นไง ดีขึ้นหรือแย่ลง
แย่ลง
ที่แน่แย่ลงนะครับ ทีนี้จากจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับเพื่อให้เรานะครับรู้จักปัจจัยเสี่ยงนะครับ
ไม่นะ ว่าเขา ยังนี่เขา
และพฤติกรรมเสี่ยงที่มีผลต่อสุขภาพ
ถ้าเขามี
และสามารถบอกวิธีการป้องกันหรือการแก้ไขปัญหาความเสี่ยงเหล่านั้นนะครับ
ถ้าเขามี ว่าตอนนี้ก็ต้องมี อันนี้ไม่ได้ เครื่อง
ทั้งหมดจะมีทั้งหมดอยู่10 ข้อด้วยกันนะครับ ใช้เวลาไม่นานเนาะ5 นาทีน่าจะเสร็จ ไม่ทำไปแล้วกัน
เครื่องมือ เป็นรถราคาแพงด้วย ต้องมีเรื่องของ มีขั้นสูงโอ้แพงเลยก็หลังเลย เยอะ เรื่องนี้ ทำร้าย แต่ว่าตอนนั้นไม่มีคำว่าสื่อในที่นี้ แล้วก็จะเป็น
ตัวอย่างการถามของเรานะครับว่าในส่วนของตัวนักเลงนะครับแล้วแหละนะครับ และก็มีลูกด้วยกันจำนวนทั้งสิ้น2 คนนะครับ โดยคนโตจะมีอายุ 10 ปีนะครับ และคนเล็กมีเพียงอายุแค่7 ขวบด้วยกันนะครับ สามีคู่นี้นะครับ มีปากเสียงกันบ่อยมาก ทะเลาะกันบ่อยนะครับ เพราะอ้ำเนี่ยมีนิสัยค่อนข้างที่จะเที่ยวเก่งเที่ยวในเรื่องของชอบเที่ยวเรื่องของผู้หญิงนะครับ บางครั้งก็ดื่มในส่วนของ สุรานะครับ หรือเสพยาบ้า นะครับเมาแล้วอาจจะมาอาละวาดทุบตีนะครับตนแล้วก็ลูกอยู่มาวันหนึ่งเลยนะครับ สามีของอ้อยนะครับเมาเหล้านะครับมาช่วงดึก เพื่อจะมา ขอเงินนะครับ เพื่อไปซื้อเหล้าแต่อ้อยไม่ให้นะครับ ก็เลยไม่ยอมจึงเกิดปากเสียงกันดูเลยนะครับทีนี้เห็นไหม พฤติกรรมขั้นแรกก็คือพฤติกรรมที่อ้อยนะครับเสพในเรื่องของ ข่าวนะครับในเรื่องของความรุนแรงทีนี้เป็นไงทำตามใช่ไหม จนเกิดในส่วนของ ความรุนแรงในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย นะครับ ทีนี้พอลูกของอ้อยตื่นขึ้นมานะครับ มีความตกใจนะครับ จึงวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือ ถึงในเรื่องของการใช้ ความรุนแรงนะครับ มีทะเลาะนะครับ แล้วก็ประเด็นที่2เป็นไง สามีของอ้อยเป็นไง เที่ยวเก่งไหม ชอบเที่ยวนะครับ ผู้หญิง
จริงๆแล้ว
ทีนี้การเที่ยวผู้หญิงเป็นพฤติกรรมเสี่ยงในเรื่องของที่อาจจะก่อให้เกิดพฤติกรรมเหล่านั้นนะครับ2นะครับหรือใช้คำพูดนะครับในการบอกเล่านะครับสิ่งสุดท้ายเลยสิ่งที่เราจะต้องมีคืออะไร สติเมื่อเราขาดสติเป็นไง สิ่งที่ตามมาหรือผล อาจจะเป็นในเรื่องดี ก็ไม่เชิงนะครับ ส่วนใหญ่การขาดสติจะเกิดในส่วนของเรื่องของทางลบใช่ไหม ครับคุณพัดว่าไง
โทษจากการดื่มเหล้าและเสพยา
ได้รู้ถึงโทษใช่ไหมนะครับในส่วนของโทษจากการใช้ความรุนแรงใช่ไหมว่าสมมติอย่างเมื่อกี้เลยคนอ้อยใช่ไหมเอามีดใช่ไหมว่าที่ตัวแทงเข้าสามีตัวเองเป็นการเสพยาใช่ไหม ตามที่เราเห็นเนี่ยทั่วไปนะครับ ในส่วนของวัยรุ่นนะครับ ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเป็นไงถูกส่งบำบัดนะครับในสถานที่ แบ่งครึ่งมา แบ่งครึ่งต่างฝั่งนี้ก็1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้ก็1 2 3 4 5 6ทีนี้เราจะได้เป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มนี้ ไปอยู่ด้วยกันนะครับ และตั้งเป็นกลุ่มใหม่ขึ้นมา คือกลุ่ม ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทีนี้สมาชิกในกลุ่มผู้เชี่ยวชาญนะครับหมายเลข1ก็คู่กับหมายเลข1หมายเลข2คู่กับหมายเลข2จนถึงหมายเลข6นะครับ ร่วมการสืบค้นข้อมูลนะครับ จากที่ไหนจากหนังสือนะครับสุขศึกษาก็จะอยู่ในหน้าที่142นี่แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนะครับ พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ ในส่วนของกลุ่มต่อไปนะครับก็คือ3กับ4นะครับก่อนอื่นเราได้อย่างหมายเลข เราเลือกเลยนะครับเอาจากฝั่งตรงนี้ก็ได้1 2 3 4 5 6เราก็จะตกคนที่